คิดหอดผู้สาวว่าวะ
หืม
ซื้อเด้อ อิหยังวัน
ก็เข้าตากันครับพี่น้อง
มึงเด็กที่ปูติ
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไปที่ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีสานส้มแข่ว
สวัสดีพี่น้องป้องไปครับ มื้อนี้อีสานส่มแข่วมาเยือนบ้านแจ็คบาร์เบอร์ครับ <laughs> พี่น้องกำลังเตรียมของ แจ็คบาร์เบอร์มากับสร้างเตาครับ สร้างเล็บโยครับ แจ็คบาร์เบอร์ครับ
สวัสดีคนเบิ่งสามหมื่นคนนะผม
<laughs>
ตอนนี้ ยอดไปหอดเก้าร้อยกว่าครับถ้าหอดพันหมดเลยก็แจกเสือครับผม
ฮะ
คุยกับพี่น้องทางใดไปก็บ่ลืมนะครับ เอาไปให้
ยับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีกไปใช่ยับเข้ามา
หืม
ยับเข้ามา
เสืออีสานส่มแข่วแจกแน่นอนครับผม
เออ
สปอนเซอร์มาครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะเสียเวลานำเฮ็ดคลิปไปหลายบ่ค่อยได้ตัดผม
น้ำน้ำหยังเลยดิ
นี่
นำ หลายอย่างหลายแนว แต่ธรรมดาเนาะ
อืม
ทุกยากแน่เราก็รับจ้างทั่วไปไปทั่วที่ทั่วแดนล่ะ
เงาไป
อาจจะไปก้นปูขุดหอยแหน่ไปก็พอได้กิน
คนนี้
อืมเฮ็ดได้ล่ะอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ
เอา
แนบกล่องเรียงมา
สัดสัดสัด
เนาะต่อยังไม่
มามาให้สร้างซี่มึงกันนะ
เอา เอาดังเนาะ ไทยครับ
ดีโดนแล้วครับ
อยากว่าเบื่อเอายังนี่
เนาะเลยนี่
เดี๋ยว
ไม่ได้จะบอกให้จูบเลย
กันเอากันเนาะเอา เอานี่
ไปอีกแล้ว
อืม
เป็นไหน เป็นไหนรายการบ่
อะไร
เกี่ยวครับ นี่ครับ
อ่ะมาพี่น้องก็สามหมื่นเดี๋ยวสองหมื่น ตั้งอย่างนี้ละ ขอนอนนะพี่น้อง เดี๋ยวอุทัยทิพย์กินให้เบิ่ง มันขึ้นในเพิ่นเขาเว้นตัวเขาของยามันขึ้นนี่
บ่เอาบ่เอา
เอา
บ่ถึงวงก่อน
เอาข้าราชการไหม
อืม
โอ้ยผมบ่ผิดกฎหมายล่ะ คนละแผนกเนี่ย องค์กร ขั้นบลกรเนี่ยมัน
บอกก่อนเลยเนี่ย
โอ้ยหนัก ตัวนี้ อืม ไปได้
เดี๋ยวหก
มันเสียเมื่อแล้ว สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
กูถอดหมวกมาเลย
แช่ไปเพิ่น
แจ็คหมดเลยแฮว เลือดเดือดเฮลเช่นน่ะ
มันไล่นี่มึงมาอย่างนี้ของไล่ตังค์
ห่อนมัน
มึงแดงมันยังไม่เห็นแบบ
ว่าอย่างควมห่อน เราก็เห็นโทรศัพท์วะ คักขนาด ตำบักหุ่งฝีมือจานเตา จานเตาบางจากครับผม เล็บซี่
สร้างเตาบางจาก
อืมสร้างเตาบางจากครับผม ก็เรียกหน้าอาจารย์ก็ได้เพราะว่าเพิ่นหลายวิชาอืม
หรือ หรือสร้างแรปโย
แรปโยครับเชฟเชฟชื่อเอิ้นเป็นเชฟก็ได้เพราะว่า หลายหลายวิชาแห้ง เว้ยเฮ็ดเรื่องให้กินนัว เว้ยเฮ็ดให้กินแซ่บนี่บอกเรื่องเรื่องอื่นเนี่ยบ่ว่า
อืม
อืม แซ่บไปที่แนวเนี่ย
เอาหน่อยดู อันนี้ซ่อมตะลุกพื้นไหม
อิหยัง
อันเพิ่มพยาบาลประกันนะ
หมดล้วนหมดล้วน
ฮะ
ฝากถึงมัน
อืม
ผู้เฒ่าคุ้มไตนะครับ
<laughs> ปากเรื่องผู้ผู้เฒ่าคนใต้
คือเรียกว่าผมนี่ มีลักษณะแบบว่า เป็นความหวังของเขาเจ้าแห้งผมมาเบิ่งลูกแกของนั่นแหละลูกค้าพี่พี่ ไม่ต้องห่วงหรอกครับเดี๋ยวผมดูแลให้ดี
มันวางก่อน
โลกใบนี้มันไม่มีคนชั่วหรอกครับ เด็กมันจะคนดีล่ะ คนดีที่พลาดแล้ว
ก็เสียบแห้งเลย
ไม่ใช่นั่น
เพีย
อืม
ลึกเข้าไป ลิ้นเพิ่นเน็กเข้าไป อืมเพิ่นยังเผ็ดแบบ
โอเคโอเค
หาแกะเกียร์กับไปทำอะไร แซ่บเนี่ยแซ่บ
อืม
เนี่ย กินข้าวแซ่บนอนหลับได้เท่านั้นแหละครับชีวิตคนเฮาอยู่ได้ ต่อไป
ผักแห้งหอมแห้ง
ตับครับกินนะตับ เดี๋ยวถ้ากูกินผู้เดียวเดี๋ยว อืมใช่ อันนี้ที่เบิ่งปูไตครับพี่น้องโชว์ปูไตเบิ่งครับ รู้สึกว่า เก็บกักไปยังไงกินได้ละ ออกมาไหมอย่า โชว์ปูไต
เลือก
นี่บ่ต่อ
ตายแล้ว
บ่นะ
เมื่อกี้ยังไงเจ้ามาบี
เอากินไหมกินไหมกินพี่น้องดู ดูไป
โซ่เลยโซ่เลยครับ
หยิบเลย
อืม
กุ้งเต้นก็กินมาแล้วครับ ปูเต้นมาเนี่ย
จับดู
กินหอดผู้สาวว่าวะ
หืม
คือเด้อ อีหยังวัน
ก็เข้าตากันครับพี่น้อง
มึงเห็นที่ปูติ
ปูหนีบมือ
ไม่ใช่แล้ววัน
โอ้ไวเลยเด้ ลบไวเลยเด้
บ่ได้กินใจกู
บ่ทันเด้บ่ทันเด้
โอ้
ปูหนีบมือพี่น้องเลย
เดี๋ยวเสกมาใหม่ก็ได้ครับ หลายปูผมมัน เป็นไรครับพี่น้องบ่ได้เว้าซื่อเด้ครับสามารถเสกมาได้ดีพี่น้อง
ไว้เลยปั๊บเลย
อ๋อเอาไม่กันนะมันไปกินเลยนะ
นี่ครับพี่น้อง อย่าวางสันว่าที่เถอะครับ เขาตำขายกันอยู่เทปถาดละเป็นพันครับพี่น้อง วันนี้เขาก็จะมาลองกินกันบ้างครับว่า
ปูครับปูนี่ปูครับพี่น้อง
หาหารัฐบาลเนี่ย
ปูครับ
อันนี้ทาน บ่ขอเดี๋ยวครับเงินขอจะหยอดไหลพอแล้ว
ครับสวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งหมื่นคนนะครับ
อย่าบอกอย่าแบบเข้าใจผิดว่าเป็นอันอิหยังก่อนอันอิหยังก่อน อาจารย์หยังนะ
แขนหนึ่งแขนออดแอดบ่
บ่แม่นหัวหล่นกันหมอปลา
โอ้
เบิ่นหมอปลาเด้
หมอหอย
อืม
อันนี้บนหมอปลา
หอยล้วนๆ
หมอหาหอย
หมอหี
อืม
หมอหี
เป็นยังมามาถามเราครับ เจ็บช่วง หม้องใดออกลูกยากยังไง
เออ
ยังไงครับ
ได้หมด
อืมได้ แหมยำดึกบี จริงจริง
โอ้โห
หัวหน้าไงเพิ่นเว้าข้างใน
อืม
อยากออกกล้องเลยแต่มันเขินนะ
อืม
สี่คน สี่แสนต้นไหม
ที่แสนคนดู
เออ
อีสานสมปากครับผม เอ้ยอีสานสมแขวครับ
สมเด่น
หลวงหัดฟังแล้วมัน
เฟซเก้าเฟซเก้านะ
ที่เกาจานเตาครับจานถุงแก้ว มันแก้วแล้วว่านักไปทางดินเหมือนอะไร นั่งไหนกันนั่งงานแล้ว
เบียร์เบียร์บ่
บัว ตักไล่
นักหลักใช่นักหลักใช่
แห้งซักแห้งทุกข์ดิ เพราะว่าซื้อแต่อุปกรณ์เงินมาได้ยักเดีย
<laughs> มาตอนนั้น
หาแฟนแล้วไหม
นะ สวัสดีห้าแสนคนดูครับ
ยอดติดตามตอนนี้อยู่เก้าร้อยกว่าครับผมขอพันหนึ่งครับแจกพี่น้องแน่นอนครับเสีย
เสียตัว
ขาวเลย
เสียตัว
แบ่งกันใส่เอา สามคนต่อตัว
เออ
สปอนเซอร์มาที่หลัง
อืม บ่ลืมพี่ลืมน้องครับผมรับประกันว่า ดูแลกันอย่างดีแหละแท้ว คือแนวน้ำเสียคอไก่ จากหาลงมาสามไปใช้มันเนาะ
แบบ
ครับ
ต้องเห็นเอาเห็นเอา
ยอดเลย เมนูเมนูนี้เมนูนี้เมนูนี่ชื่อว่า
พอได้ป่ะ
ได้เดี๋ยวหม้อน้ำโคก
เบิ้งพี่น้องครับเบิ้งครับเป็นโตเลยครับ
ปลาแดกครับ
ปลาแดกเปล่าแดกครับ
ปลาแดกบาวแดง
อืม
อ่าทำอย่างนี้เมืองกล้องเนี่ยพี่กล้องตัวนี้ ตอนนี้เขาใส่กล่องอยู่สามตัวนะครับ ตอนนี้
เบื้องหลังทั้งเบื้องหน้า
แบบต้องนี่
เลยเขาไปเลย
อืม
เผ็ด
เลือดครับ
ก็อยู่อ่ะ ทำไมอ่ะ ที่บางที่อะไร นั่นน่ะ
โอ้ยเหมือนเรียกเพียว
มันไปตัดเด่นทำ
ข้าพเจ้า
อีหลี
สอนเนี่ยตัว
สอนเนี่ยมัน เรียงเลย
ยังไม่เห็นกันเจ็บเลยนะ หมูดอกว่ารอ คนผู้หายถ่ายเป๊ก็ยังไปมัน มันก็มีความรู้สึกกันดิงานนี้ก็ได้ อาจารย์
เก็บหยัง
บริตน ขาหน่อยผู้ตำต่อยแน่บ่
อืมปัญญากับนี่
เอา
สิมา
เจอเบิดถึงไปได้มันเจอเบิดมา
เอาให้ดับปากกระหม่องมาเลย
มาเด้ออนนท์เอ้ย ท่านอยากปากแตก กินเขาเด้อ
เซลเบิ่งแล้ว
ไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาว่าเอาเมียไม่ก็ไอ้ไส้ก็บ่ได้ไปผูกแขนเลยเนาะ นอกรอบไปหรอกว่า อายุดีไม่แห้งเด้อหลายเอ้ยหักกันแพงกัน ไอ้พ่อทางนี้
แต่มีแห้งน้ำกันบ่ได้แล้ว
บ่เป็นหยังอะ ว่าแตอนน้องมีความสุขไอ้ก็ดีใจแล้วล่ะ
อืม
อืม สำคัญว่าอันเรื่องดินไอ้ซ้อนไว้เนี่ยก็ใส่ให้มันเป็นอะไรนะ ซิมแนวกินเด้
เว้าบาปน้องเขาไหล
ซิมแนวกิน น้ำปรุงกับเขาวนะ อืมใส่ดินนี่ส่วนสำคัญ มันคือไปไหน
ว่าคิดไปไกลแล้วเนาะ
โอ้
ตอนนี้ขึ้นรถทัวร์ไกลฮอดหมองลงแล้ว
อืมเข้าใจ เอาจริงๆนี่คือ บวนปลาแดกเลยครับผมเนี่ย
ปลาร้า
ปลาจอมครับ เอาจริงนี่นี่เขาเอิ้นสมปลาหน่อย
ผมประจำบ่
แม่นครับนี่ครับ เดี๋ยวหาชิมมัน
อืมบ่ซิมดิ
กูเนี่ยชิม
เดี๋ยว
ใช้คำยังไง โอ้เปื่อยเข้าปากเลย
บัวเอาไปค้ำ
ไปหยังนี่ไปจอมนี่บ่
โอ้ยังสมปลาจอม บนปลาแดกเลยเนี่ยเอามาใส่ตำมึงสิว่า เป็นไอเทศบ้าง
แซ่บบ่บัดนี้
มึงก็เสียบชิมมึงเองเจ้า
โอ้ยแต่ซิมปลาแดกก็แซ่บแล้ว
อืมผมมาจอมเลย
เลยแต่ซิมตำบักหุ่ง
มันจะบ่เข้มขึ้นมาแดก
ชอบคุณส้มบ่
อืม ปลาจอมมันมีกุ้งมีหยังผมนะ
มาพี่น้องกินของกัน
หักปีที่แฟงเลย
ไก่หนึ่งตัวหมดภายในพริบตาครับ แซ่บครับ
รู้จักได้เป็นเฮ็ดง่ายสิ
ฮะ
ยิ่ง เตาไหนว่าแซ่บ นี่มั้ง ตำบักหุ่งฝีมือสร้างเตาครับหนึ่งไก่กับฝีมือสร้างเตาจำฮอดกระเทียมครับพี่น้องเบิ่งแม่งนี่
แซ่บหลาย
แซ่บปะครับ
จงไปยังหัวมันไหม ต้องหัว
เขาว่ามึงสิกินแต่เกามันเนาะ
ผมมักหัวมักของเรือน
แน่
มักตับมักไตแหม
เออกูกินก็ได้หัวมัน
คิดไปว่าเสียอยู่นี่
หัวหน้าบี
ครับ
หัวท่าวี
มันระเบิดใจ
เนี่ย
บ่ได้ช่วย
นี่แหละ
<laughs> แซ่บบ่
มันก็แน่นอนนี่แล้ว
ในการบ่
เนี่ย
แซ่บมันน่ะแก้ว
ควร
แซ่บมันแก้ว
ถึงมาสามแสนเนาะ
เบิ่งได้เลยตัวคันคันเน็ตบ่ซ่า
มันยอดก็มันได้หนีกูนี่แล้ว
เอาไม้ไว้นี่ตัวนี้
โอ้คักพี่น้อง ไปได้บ่น้อมฟันงูเหลี่ยมแล้วมัน
ไป
กู
เอาฝากคลิปก่อนฝากคลิปก่อน
เด้อเด้อกินน้ำกัน
เอายิงไปกิน
แค่นไหม
เอา ยับไปยับไปฝากคลิปไว้ลูกเอาฝากคลิปเอา แจกว่าพี่นี่เด้อกล้องตัวนี้เด้อ กล้องตัวขวามือเด้อ
นะ
เอา
เชื่อมากินครับ
ฝากคลิปก่อนกล้องตัวพี่ไหม
หาผู้เดียว เงาผู้เดียวว่า
ตัวพี่ตัวพี่
โอ้อันฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับพี่น้อง
มันเห็นบ่ล่ะยับไป
เดี๋ยวนี้เฮากะมากันได้ประมาณครึ่งทางนะครับผม ถือว่าซอยกันได้บ่ลืมกันครับ จะได้ไหนกับอีสานส่มแข่ว ทีมงานเฮาคือเราทุกคนที่เบิ่งคือทีมงานเดียวกันหมดครับพี่น้อง บ่ถิ่มกันครับ มื้อใดมีสปอนเซอร์
มือนั้นเฮเลย
รับรองมีของฝากแน่นอน
อ่ะ
ตอนนี้ยอดมันอยู่เก้าร้อยกว่า ถือว่าสั่งกระแสได้ขึ้นมาระยะเวลาแค่เดือนเดียว จากสี่ร้อยขึ้นมาฮอดเก้าร้อยกว่าก็ภูมิใจครับพี่น้องไปใช้ก็มีคนถามแค่นี้แหละครับที่ต้องการว่าดังก็ได้
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ดังแต่ในอำเภอเฮาก็พอแล้ว
ครับ
อย่าลืมพี่น้อง
อีสานสมแขวครับสร้างเตาสร้าง
เบิ่งแย่งกันไปอย่างนี้ครับ
แจ็ค บาร์เบอร์ครับ ครับ
เออ
ไทยยัง
เออ
ไทยสปอร์ตไลท์
ไปหา
เออเบอร์ไม่ใช่สิบอะไร
อ๋อจัดไป สวัสดีครับ ฝากไว้เท่านี้แหละครับ
สวัสดีพี่น้อง